สวัสดีทักทายเช่นเคยค่ะ กับวันต่อวันสรรหาทำกับแอนแอนนะคะ วันนี้จะพามาเข้าครัวจ้า มาเริ่มกันเลยค่ะ ใครยังไม่ได้เข้าครัวยังไม่มีมื้อเที่ยงนะคะ ยังไม่มีมื้อเมนูมื้อเที่ยงนะคะ วันนี้มาค่ะ เข้าครัวไปพร้อมๆกับแอนแอนเลยจ้าปอกกระเทียมแล้วก็สับให้ละเอียดนะคะที่รักจ๋าโอเค หลังจากที่เราสับกระเทียมให้เรียบร้อยแล้วเนาะเราก็เตรียมตั้งกระทะนะทุกคน เอาตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเลยจ้า แล้วก็รอน้ำมันร้อนสักพักนะคะ แล้วเราก็จะใส่กระเทียมลงที่เราเตรียมไว้นะลงไปผัดให้หอมค่ะ ผัดให้มีกลิ่นหอมพอประมาณนะคะ ไม่ต้องให้เหลืองเหลืองทองมากนะคะ เอาแค่เหลืองพอดีนะจ๊ะที่รักจ๋าเดี๋ยวมันจะไหม้นะคะ แล้วก็ผัดผัดให้มันหอมๆให้มันเหลืองๆนะคะที่รักจ๋าแล้วหลังจากนั้นเราก็ตามมาด้วยวัตถุดิบหลักของวันนี้เลยนะคะ ก็คือเมนูปลากระป๋องจ้า โอเค ได้ปลากระป๋องแล้วก็งัดมันออกมาเลยจ้า แล้วก็บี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 ให้มันเข้ากับกระเทียมเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องให้มันแตกมากนะคะ แล้วเราก็ใส่ผักกะหล่ำลงไปเลยจ้า แล้วก็ทีนี้ก็ผัด ผัดผัดผัดให้มันหอมนะจ๊ะ แล้วเราก็มาเตรียมเครื่องปรุงเลยจ้ะ ใส่น้ำตาล ซีอิ๊วฝาเขียว น้ำมันหอย <laughs> วันนี้น้ำมันหอยหมดนะจ๊ะที่รักจ๋าก็เลยได้ใส่น้ำมันหอยเขาเรียกว่าน้ำมันหอยน้ำมันเห็ดหอมนะทุกคนน้ำมันหอยเห็ดหอมอะโอเคทุกคนน่าจะรู้จักนะคะ แล้วก็ใส่แป้งนัวไป1บ่วงนะคะ แล้วก็ผงชูรสไปอีก1บ่วงนะผงปรุงรสอะไรต่างๆนะคะ ก็คือใส่ไปได้เลยตามใจเลยจ้าตามชอบเลยใส่มากอร่อยมากใส่น้อยอร่อยน้อยจ้ะที่รักจ๋าก็คือครัวบ้านๆวันนี้ก็เสนอเมนูผัดปลากระป๋องใส่กะหล่ำปลีนะคะ อันนี้ก็อร่อยอีกเมนูหนึ่งเลยจ้าใครยังไม่เคยทานเมนูนี้แอนแอนแนะนำให้ลองนะจ๊ะผัดให้มันเข้ากันแล้วแอนแอนคิดว่ามันใบกะหล่ำมันยังแข็งไปนะทุกคนแอนก็เลยขอเติมน้ำไปนิดนึงหลังจากนั้นก็พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า เป็นยังไงจ๊ะดูความตั้งใจของเราสิกลิ่นหอมไปถึงบ้านไหนแล้วเนี่ยแอนนั้นก็ขอฝากคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย